หม่อมฉัน
แล้วแล้วยืนได้ไหมไปยืนดูหุ่นก่อนก็ได้
แต่หม่อม อายืนได้
ขอดูหุ่นก่อน
อ่าแต่น้องสาวหม่อมฉันสามารถเต้นระบำหน้าท้องให้พระองค์ชมได้
ไหนจริงเหรอ
อ้าวทำได้หรือเปล่าพวกนี้ทำได้เปล่า
พวกเจ้าทำได้หรือเปล่าเต้นระบำหน้าท้องอ่ะ
ทำไม่ได้เจ้าค่ะ
อ่าเดี๋ยวพระองค์ทอดพระ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เชิญปิ้งพระเนตร
ฮะ
เอาเลยเหรอ
อ่าพระองค์ไม่ขาดให้หม่อมฉัน
เออ
เขามีแต่ทอดพระเนตรช้าไปครับ
มันช้าไปอ่ะ เนี่ย
เมื่อกี้ก็นั่งเงียบเลยนะพวกมึงเนี่ย
พี่จ๋า
อ่ะ
น้อง
สะกิดพระโอสะกิดท่านเจ้าเมืองแล้วนี่เพคะ
น้อง จะดีเหรอ
นี่ คุมนานไปเหงื่อมึงเต็มเลยเนาะ
น้องดันความเขียวออกมาเต็มที่แล้ว
อ่านี่เร็วๆสิเดี๋ยวข้าเปลี่ยนใจนะ
โอ๊ยตายแล้ว
มึง อีจิริส ทำให้สุดฝีมือแต่มึงพยายามบังหน้ามึงเอาไว้เดี๋ยวแป๊บนึง
ได้เจ้าค่ะ
แป๊บนึง
อันนี้
พวกเจ้า
ท่านเจ้าเมืองระหว่างดูเต้นระบำอะ
โอ้โหขอบใจขอบใจ
พี่ พี่จะ
อะไร
จะหายใจไม่ออก
ได้ นี่ไง จะได้เห็นท้องนี่เพคะพระองค์ ดูแค่ท้อง บอกเลยนะเพคะพระองค์ถ้าได้น้องหม่อมฉันไปแจกได้ทั้งตำบล
แม่มึงเอ้ย เกิดมาไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย
พร้อมหรือยังเพคะ
แปลกของแปลก
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วเชิญเลยเชิญเลย
ดนตรีมา ไป
โอโอเคโอเค
ใช้ท้องใช้ท้อง ลุกขึ้นท้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลุกขึ้นท้อง
นี่นี่นี่
ลุกขึ้น ลุกขึ้นท้องลุกขึ้นอ้าว
เอาเป็นไรไปแล้วแล้วน่ะ
พอดีน้องหม่อมฉันฝึกมาน้อยเพคะ มันเป็นเบาหวานแย่ไปแล้วเพคะ
พี่
นี่ท่านพ่อค้า
อะไร
ช่วยหน่อย
อืมมึงนี่
ช่วย
ลำพังตัวกูเองกูยังช่วยไม่รอดเลย
โอ้ย
อ่า
ท่านเจ้าเมืองไปคะดูมีกลิ่น
อยู่ๆเป็นอะไรไม่รู้ รู้สึกหน้ามืดไปคะ
แปลกๆนะท่านเจ้าเมือง
เออ
อืมกลิ่นอะไรมันตุตุนะ
พร้อมยังเพคะพระองค์
อยากเห็นหน้าแล้วขอมาดูหน้าหน่อยเถอะ
น้องสาวหม่อมฉันคิดไม่แพง
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาคิดราคาได้ยังไงยังไม่เห็นหน้าเลย
หน้าก็ยังไม่ให้ดูเลย
แอบพระองค์
ทำไม
สี่คนน่ะนางสนมสี่คนน่ะ
รวมกันยังไม่ได้เลยเหรอ
รวมกันนี่ยังไม่ได้ อีนี่คนเดียวเลยนะเพคะ
โอ้ย งั้นยิ่งอยากเห็นหน้าใหญ่เลย
ความสวยน่ะเหรอ
ความอ้วนเนี่ย
นี่
ความสวยเพคะ
สวย
เอาถ้างั้นขอเห็นหน้านิดนึง
พระองค์อยากเห็นหน้านิดนึง
เออ
เอาเพชรมาเม็ดหนึ่ง
โอ้โห
นี่จะคุ้มไหมนะ
คุ้ม
เอาวะ
คิดดีๆนะท่านเจ้าเมือง
อย่างน้อยมันก็ ได้เห็นหน้า อ่ะจงรับไป
อืม
เปิดหน้าได้แล้ว
อีลิอีลิอีลิ
อะไรอะไรพี่
อย่าเปิดเยอะอย่าเปิดเยอะ
เอาเอานิดเดียวนะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวข้าเปลี่ยนใจแล้วเดี๋ยวเอาคืนเลย
เอานิดเดียว เปิด
ทอดทอดพระเนตรนะเพคะ
เออเปิดเลย
ฮะ ยังไม่ทันเห็นเลยท่านเจ้าเมือง
เรียบร้อยเพคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วเพคะ
เฮ้ยข้ายังไม่เห็นเลย
อ้าย คำพูดของพระองค์มาพูดแบบนี้ไม่ได้นะเพคะ
เสียงเจ้าเป็นอะไร
หม่อมฉันเป็นคนสองเสียงเพคะเวลาโมโหแล้วมันจะขึ้นเพคะ พระองค์อย่ามาโมโหแบบนี้นะเพคะ
เอา
น้องสาวหม่อมฉันเปิดให้ดูแล้ว
เปิดดูแล้ว
เปิดดูแล้ว
ไม่เป็นไร
เขาว่า
ถือว่าในเมืองนี้ ข้านี่เป็นคนรวยที่สุด <laughs> ใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไม่หมด
ใช่เพคะน้องสาวของหม่อมฉัน จะขายให้พระองค์
เจ้าเรียกเท่าไหร่ว่ามา
แสนห้า
อ๋อ แสนห้าเชียวแล้ว
นี่พระองค์เพคะพูดกับพระองค์ตรงๆเลยนะเพคะ โพไซดอนรัชดาเนี่ย
ว่า
หาแบบอีนี่ไม่ได้นะเพคะพระองค์เคยไปแล้วเจอไหมเพคะ
ไม่เคยเลย
ไม่เจอ เพราะอีคนนี้เนี่ยแหละเพคะ บุกฝ่าบุกป่าฝ่าดง ผ่าสึนามิมาได้นะเพคะพระองค์
โอ้ยถ้าอย่างนั้นข้าโชคดีแล้วอ่ะ
แสนห้าเพคะ
ไม่มีปัญหานี่พวกนางสนม
เจ้าคะ
จัดเตรียมให้เข้าไปแสนห้า
เพคะ
แล้วเพชรนี่จะเอาไหม
เอาสิเพคะสองเม็ด
อ่ะมาเอา
เอออืม
แล้วน้องเจ้าพาน้องเจ้าเข้ามาด้วย
ได้เพคะ
<laughs>
เดี๋ยวหม่อมฉันขอสั่งเสียกับน้องสาวหม่อมฉันสักแป๊บนะเพคะ
เชิญแต่อย่าให้มันช้านักล่ะ
พี่
นี่พวกเจ้า หมดเวลาพวกเจ้าแล้ว
จิตลิศ
<laughs> เดี๋ยวพวกเจ้าก็ไปพักผ่อนก่อนนะ
พี่ไว
ได้เจ้าค่ะ
ทำให้เต็มที่
แต่ฉันพี่พี่ต้องกลับมารับฉันนะ
พี่สัญญา พี่จะกลับมารับเจ้า
อย่ามดเท็จนะ
พี่ไม่โกหก พี่รักเจ้า
สัญญานะพี่นะ
ขอให้เจ้าโชคดี
เฮ้ย
พี่ลาก่อนนะน้องโธ่
ชักช้าว่ะ
รัก พี่
พี่ไปก่อน
พี่ต้องกลับมารับฉันนะ
เออ
ทำไมมันโอดกระปิบกระปอยจังวะ
พี่
พี่ไปแล้ว
โชคดีนะพี่ ชาตินี้ก็อดไม่หมดถ้ามึงยังกอดกับกูอยู่อย่างเงี้ย
เฮ้ย
โชคดี
เมลิหลุด
พี่ไปก่อน
นี่น้องสาว
เพคะ
ชื่ออะไรล่ะเจ้าอ่ะนี่นี่มานี่มานี่มาขึ้นมาบนบัลลังก์ข้าดีกว่า
เพ โอ๊ย ตายแล้วอุ๊ยอุ๊ย
โอ้เดินระวังเดินระวังเดินระวัง
หม่อมฉันไม่เคยนะเพคะ
เดี๋ยวพื้นเขาเป็นรูนะเกียดซ่อม นั่งนั่งนั่งก่อนนะ
ถวายบังคมเพคะ
โอ้ยมารยาทงามพี่เนี่ยอยากจะเห็นเจ้าแล้วช่วยเปิดหน้าให้พี่ดูหน่อยได้ไหม
อยากเห็นแล้วเหรอเพคะ
ก็แน่นอนนะสิ เปิดหน่อยเปิด
หม่อมฉันอายอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องอาย ที่ถามจริงยังไม่เคย ลองกับผู้ชายเลยเหรอฮะ
ไม่เคยผ่านมือชายเพคะ
โอ้ วันนี้ได้ของดีแล้วโว้ย นี่เปิดเถอะ ไม่ต้องกลัว
พระองค์ พระองค์ต้องตั้งใจดูนะเพคะ
อ่าเปิดเถอะอย่าพูดพร่ำทำเพลงข้านี่ใจร้อนแล้วเนี่ย
เปิดแล้วก็ได้เพคะ
ไหนขอดูหน่อยสิ
อุ้ย อาย
เอ้ย ครั้งแรกเนี่ยอายอย่างนี้แหละพี่รู้ไม่เป็นไรเปิดเถอะพอมีครั้งแรกเดี๋ยวครั้งต่อไปก็ไม่อายแล้ว เปิดเลย
เปิดแล้วนะเพคะ
เออ โถ ฮะอีอ้วน ว้าย เฮ้ย นี่ พี่เจ้าหลอกขายข้าเหรอ
ไม่ได้หลอกเขาขายหนูจริงๆ
น้อยไอ้โจรชั่วกล้าย้อมแมวขายข้า
ไม่ยอม
ทหาร ฟังคำของเราให้ดี รีบไปจับไอ้โจรชั่วที่มันหลอกข้า ไปเอาตัวมันมาและจับไอ้นี่ไปขังคุกว้าว
เราสองผัวเมียมีสุข เรามีลูกด้วยกัน
พูดถึงลูกสาวเรานั้น สวรรค์สรรสร้างจากฟ้า
มีลูกดีจิตใจสวย โชคดีกว่ารวยเงินตรา สานี
ว่ายังไงจ๊ะพี่
เราก็แต่งงานอยู่ด้วยกันก็หลายสิบปีแล้วนะ เราก็มีลูกสาวอยู่คนหนึ่งสวยมากเลยในดินแดนปาไกของเราเนี่ย
อ้าว
ชื่ออะไรนะ
จำชื่อลูกตัวเองไม่ได้อีกละ เฮล่าไงจ๊ะพี่
เฮราเออเฮราใช่ใช่ใช่ลูกสาวเราเนี่ยสวยมากเลยนะในดินแดนปาไกเนี่ยยังหาใครสวยเท่าลูกสาวเราไม่ได้เลย
ลูกสาวสวย แหมลูกสาวเราจะไม่สวยได้ยังไงล่ะพี่ก็แม่ก็สวยสักขนาดนี้แล้วลูกจะไปไหนเสียล่ะ
เธอนี่ก็ยังขี้คุยไม่หายเลยนะซานีจะว่าไปนะ ลูกสาวเฮล่าของเราเนี่ยมีหนุ่มๆจากต่างแดนมาสู่ขอมาชอบพอแต่เฮล่าเขาก็ไม่สนใจนะเพราะเขาเป็นห่วงพ่อกับแม่กลัวว่าถ้าจะแต่งงานออกไปแล้วจะไม่มีใครดูแลพ่อกับแม่ทั้งที่ลูกสาวเราเนี่ยก็โตเป็นสาวแล้วอายุ เท่าไหร่นะ
ยี่สิบสอง
อายุยี่สิบสองแล้ว
จำไม่ได้อีกแล้วขี้ลืมนะพี่เนี่ย
แหมก็ลืมนิดๆหน่อยๆเองไม่ได้เสียหายอะไร จะว่าไปนะ พี่เองก็เป็นห่วงลูกอยู่เหมือนกัน
ห่วงทำไมล่ะพี่
นี่ซานีจะไม่ให้พี่เป็นห่วงลูกได้ยังไงฮะ ลูกก็โตเป็นสาวแล้ว ยังไม่คิดหมายปองผู้ชายใดๆมัวแต่มาเฝ้าดูแลพ่อกับแม่ ไอเราสองคนก็แก่ลงทุกวันทุกวันก็เหมือนไม้ใกล้ฝั่ง ความตายจะมาพรากเราสองคนจากลูกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
นี่พี่พูดเป็นลางแบบนี้ได้ยังไงเอาเถอะนะอนาคตจะเป็นยังไงก็ไม่รู้แหละแต่ว่าเรื่องความรักน่ะเรามารีบเร่งไม่ได้มันแล้วแต่พรหมลิขิต วันนี้พี่ต้องไปทำอะไรรู้หรือเปล่า
ไปทำอะไร อ้าวนี่มันมืดแล้วมายืนทำอะไรหน้าบ้านเนี่ยเข้าบ้านแล้ว
จะบ้าเหรอ ยังไม่ทันจะมืดเลยเพิ่งจะเช้าเองเนี่ย ขี้ลืมอีกแล้ว
อ๋อนี่เพิ่งเช้าเองเหรอ
ไปทำงาน
ไปทำงาน
ใช่
ใช่ใช่พี่ต้องไปทำงานไม่งั้นนายจ้างตัดเงินเดือนเราจะยุ่งกันหมดเลยนะ
ก็นั่นนะสิรีบไปเลยนะแล้วถูกทางไหมเนี่ยไปถูกไหม
เออไปอ๋อทางนู้นทางนู้น
ถูกต้อง
เดินตรงไปเรื่อยๆถึงที่ทำงานงั้นไปแล้วนะ
จ้า จ้า
วันเวลาเลยล่วง เราสองเคยควงแขนเกี่ยว เมื่อเราแข็งแรงออกเที่ยว เราเคยมีเอี่ยวหันษา
แต่ความชราก็เข้ามา เราจึงหันษา ไม่ได้ ก็ได้แต่รอความตาย แต่รัก ไม่คลายพี่จ๋า
เป็นห่วงก็แต่ ลูกสาว ตอนนี้สองเรา ก็แก่ เมื่อลูกขาดพ่อคงจะแย่ เพราะขาดพ่อแม่ห่วงหา
อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ปล่อยมันไปเถิดทุกสิ่ง ลูกสาวเราดีจริงๆพระเจ้าไม่ทิ้งหรอกนะ
วอนเยซูฝากลูกไว้ เขาคือดวงใจ ดวงตา ไปทำงาน
ถูกทางนะพี่นะ
ดูแลลูกให้ดีๆนะ
เจ้าบินอ่อนลาหรือไรหงฟ้าจึงมาเลียบดิน เจ้าอยู่พรหมินในเลยมาสิ้นแค่เพียงพรมแดนปิดกัน อะไร จึงไม่ไฟ เมืองแมนเห็นแควนเห็นแดนกันดานว่าเป็นบ้านงาม ปราสาทจะสิง แต่ดีมีล่อใจ ด้วยเหตุไฉน หรือจึงไม่เห็นเช่นความงามดินแดนแห่งเรามีแต่ ระกำขาดไฟ ไรน้ำต้องตามดูแสงเดือนดาว หงฟ้า เมื่อยล้า บอกเรา หงด้วยกันสำคัญเพียงเจ้า มาถึงนี่พอดีที่เรา ส่ง ผ้าให้คลุมพ่อได้นุ่มกายเจ้า แข็งแรงแล้วเช้า เจ้าก็คงจากไป เจ้าบินอ่อนลาข้าช่วยหงฟ้าเจ้าจนมีแรง เผือกมันตากแห้งก็เสาะแสวงเที่ยวหามาให้ ที่ตอนจากลาไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้ หง ทอง เจ้าบินอ่อนลาข้าช่วยหงฟ้าเจ้าจนมีแรง เผือกมันตากแห้งก็เสาะแสวงเที่ยวหามาให้ ที่ตอนจากลาไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้ หง ทอง คือชื่อของเรา ความงามลือเล่ากล่าวโจทย์ แผ่นดินก็สวยสาวก็โสดสวรรค์เมืองโปรดสดใส หนุ่มต่างแดน เคยมาขอ มารวมหอต่างถิ่น แต่ใจเราไม่ ทวิน ไม่อยากจากถิ่น ไปไหน ไม่ทิ้งพ่อแม่จากลา อยู่เป็นนางฟ้า ป่าไก่ ลูกสาวแม่นี่สวยจริงๆเลยแม่นี่มีความสุขเหลือเกิน
แม่ก็ชมลูกตลอดเลยนะ
เดี๋ยวแม่จะทำอาหารให้พ่อเจ้าก่อนดีกว่าเดี๋ยวพ่อเจ้าไปทำงานกลับมาไม่มีอาหารจะกินนะเดี๋ยวก็โกรธแม่อีก
อืม โอ้ กลิ่นอะไรน่ะหอมจังเลยจ้ะแม่งั้นลูกขอชิมชิ้นหนึ่งนะจ๊ะ
นี่แน่
โอ๊ย
ไม่ได้
ตีลูกทำไมเจ็บ
ไม่ได้ชิ้นเนี้ยนะของพ่อเจ้าส่วนของเจ้าแม่กำลังจะทำให้อยู่อดใจรออีกนิดสิลูก
อะไรอะไรก็พ่อนะแม่คนนี้
มาสิมาช่วยแม่ทำเลย
ลูกนั่งทำด้วยดีกว่า
มาโตเป็นสาวแล้วต้องทำให้กินบ้าง
เฮล่าซานี
เป็นอะไรตกใจอะไรมา
เกิดอะไรขึ้นนะพ่อ
พวกเราต้องหนี กันนะลูก ดินแดนเราถูก ยึดเขต พวกมันบุกน้ำข้ามประเทศ เกิดอาเพศเหตุร้าย พวกเราต้องไป กันเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่รีบหนี เราตาย
พี่เดี๋ยวก่อนนะพี่นะ
เกิดอะไรขึ้นนะพ่อ
ใคร พี่จ๋า
ฟังดีเฮล่า
เดี๋ยว
พวกมันกำลังมาเราต้องไปกันเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวก่อนนะพี่ใครกำลังจะมาแล้วเกิดอะไรขึ้น
นั่นน่ะสิพ่อแล้วเราจะหนีไปไหนอะใครกำลังจะมา
ข้าเห็นไอ้พวกนักล่าอาณานิคม มันกำลังมาที่หมู่บ้านของเรา มันจะมายึดดินแดนปาไกของเรา ไอ้พวกนี้ มันจะฆ่าพวกผู้ชายหมดทุกคน แล้วจับพวกผู้หญิงไปเป็นเฉลยของพวกมัน เพราะฉะนั้น
ระวังตัวนะลูก
เจ้าสองคนแม่ลูกต้องหนีเจ้าต้องหนีไปเดี๋ยวข้าจะรอรับหน้าพวกมันอยู่นี่
พ่อไม่ได้เราจะทำแบบนั้นไม่ได้เราจะต้องหนีไปด้วยกันนะจ๊ะพ่อ นะ เราหนี
เอาอย่างนี้ เราสามคนต้องไปด้วยกัน นะพี่นะเราต้องไปด้วยกันทั้งสามคนนี่แหละ
งั้น รีบเก็บของเท่าที่จำเป็นแล้วรีบไปกัน
ไปลูกไป
หยุดนะ จะรีบไปไหน
ฮะ
ข้าชื่อโทมัส ข้าชื่อชีตา คำสั่งราชา ตัดใช้ ให้มายึดแดน ป่าไก่ เพื่อแผ่ขยายไพศาล ข้าทั้งสอง มาถึงถิ่นเฮ้ยว่าข้าทั้งสองมาถึงถิ่น ป่าไก่ต้องสิ้น ตำนาน
อย่า อย่ายุ่งกับลูกเมียข้านะ
จับตัวผู้หญิงไว้
อย่ามายุ่งนะอย่านะ
จับไป เฮ้ย เฮ้ย นี่คือโทษฐานที่มึงสู้กู เฮ้ย ดูไว้ ยอมไปกับพวกเราซะเลยดี
แก แกฆ่าผัวข้า
อะไรของมึงเนี่ยฮะ ยอมไปกับพวกเราซะดีกว่า ไม่นาง เฮ้ย มึงลิ้นมากนะเหรอ อย่าอยู่เลย ชีต้า เฮ้ย
พูดไม่ออกช็อกขีดสุด